สวัสดีค่ะนักศึกษาชั้นปวสปีที่หนึ่งนะคะวันนี้เจอกันเป็นครั้งที่สามนะวันนี้จะมาเรียนในเนื้อหาของบทที่สามนะคะเกี่ยวกับเรื่องของภูมิปัญญาไทยนะคะมาดูในเรื่องเอ่อกรอบแนวคิดก่อนนะคะ แนวคิดเขาบอกว่าภูมิปัญญาไทยนะคะคือความรู้ที่เป็นผลของประสบการณ์การสั่งสมประสบการณ์นั่นเองนะคะการการสืบทอดต่อต่อกันมาเป็นเวลาช้านานนะคะซึ่งเกิดจากการปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวของมนุษย์นะคะหรือปฏิสัมพันธ์ในกลุ่มชนเดียวกันและระหว่างหลายกลุ่มชนหลายชาติพันธุ์นะคะ ภูมิปัญญาไทยมีลักษณะก็คือเป็นเรื่องของการใช้ความรู้ทักษะความเชื่อและพฤติกรรมของคนไทยนะคะมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อปรับปรุง หรือปรับสมดุลนะคะในการพัฒนาทางสังคมนะมีลักษณะเฉพาะมีแกนหลักในการใช้ชีวิตเป็นเรื่องราวของการแก้ไขปัญหาการจัดการการเรียนรู้การปรับตัวเพื่อความอยู่รอดนะคะ ภูมิปัญญาไทยยังช่วยสร้างชาติให้เป็นปึกแผ่นด้วยนะสร้างความภาคภูมิใจเกียรติยศศักดิ์ศรีให้กับคนไทยนะคะ มาดูความหมายก่อนนะภูมิปัญญาท้องถิ่นหรือภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะความหมายของภูมิปัญญาภูมิปัญญาคืออะไรภูมิปัญญาก็คือความรู้ความสามารถความเชื่อนะคะดังนั้นภูมิปัญญาท้องถิ่นหรือภูมิปัญญาชาวบ้านจึงหมายถึงองค์ความรู้และความสามารถของชาวบ้านในท้องถิ่นนะคะที่สั่งสมกันมาและสืบทอดต่อกันมานะคะจากผู้รู้จากรุ่นสู่รุ่นนะหรือเราที่เราเรียกกันณปัจจุบันว่าปราชญ์ชาวบ้านอะไรเงี้ยนะคะ อ่ะ ลักษณะของภูมิปัญญาไทยนะคะเขาบอกว่าข้อที่หนึ่งภูมิปัญญาไทยเป็นเรื่องของการใช้ความรู้นะคะ ทักษะความเชื่อนะคะพฤติกรรมนะของคนไทยมาประกอบกันนะคะเป็นลักษณะของภูมิปัญญาสองภูมิปัญญาไทยมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อการปรับสมดุลในการพัฒนาทางสังคม สี่ภูมิปัญญาไทยมีลักษณะเฉพาะหรือมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั่นเองนะคะ ข้อที่สี่ภูมิปัญญาไทยแสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคน คนกับสิ่งแวดล้อมและคนกับสิ่งเหนือธรรมชาติซึ่งตัวสุดท้ายนี้คนไทยเชื่อกันมากเลยนะนะคะสิ่งเหนือธรรมชาตินะคะข้อที่ห้าภูมิปัญญาไทยเป็นองค์เอ่อเป็นองค์รวมหรือกิจกรรมทุกอย่างในวิถีชีวิตของคนไทยนะคะหกภูมิปัญญาไทยเป็นแกนหลักในการมองชีวิตเป็นพื้นความรู้ในเรื่องต่างๆนะคะในการใช้ชีวิต อันที่เจ็ด ภูมิปัญญาไทยเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาการจัดการการเรียนรู้การปรับตัวเพื่อความอยู่รอดของบุคคลชุมชนและสังคม ความสำคัญของภูมิปัญญาไทยเขาบอกว่าข้อที่หนึ่งนะคะภูมิปัญญาไทยช่วยสร้างชาติให้เป็นปึกแผ่น แน่นอนว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะพระมหากษัตริย์ไทยหลายๆพระองค์และทุกๆพระองค์ที่ผ่านมานะคะได้ทรงสร้างชาติขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อดีตใช่ไหมการสู้รบการทำยุทธหัตถี นะคะ มีอะไรกันของของเราที่น่าจะทันก็คือในเรื่องของโครงการพระราชดำริเนาะของในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านมีโครงการเยอะมากนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงอะไรเงี้ยที่เราใช้ใช้กันอยู่ที่เรารู้กันอยู่นะคะสามห่วงสองเงื่อนไข นะคะ ข้อที่สองสร้างความภาคภูมิใจและศักดิ์ศรีเกียรติภูมิแก่คนไทย ในด้านของประวัติศาสตร์โอ้ยมีนักรบใช่ไหมอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นละครภาพยนตร์ที่เราได้ดูกันนะคะ พระนเรศวรสมเด็จพระนเรศวรใช่ไหมคะนายขนมต้มรู้จักไหมคะนายจันหนวดเขี้ยวรู้จักไหมคะอ่ะบุคคล ผู้มีชื่อเสียงเหล่านี้นะคะ เป็นผู้ที่เขาเรียกอะไรทำรงไว้ซึ่ง ประเทศไทยสังคมไทยนะคะต่อสู้เพื่อรักษาไว้ซึ่งดินแดนของประเทศไทยนะคะ อย่างเช่นนายขนมต้มเราจะรู้จักกันในเรื่องของแม่ไม้มวยไทยเนาะสามารถเอาชนะศัตรูที่เป็นพม่าใช่ไหมคะประมาณ เก้าคนสิบคนได้ในคราวเดียวเลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นที่เลื่องลือนะคะในเรื่องของแม่ไม้มวยไทยของบ้านเราเนาะ ด้านอาหารบ้าง นะคะอาหารของประเทศไทยเราจะสังเกตได้จากที่เป็นอาหารไทยแท้ๆเนาะก็จะใส่สมุนไพรเยอะมากไม่ว่าจะเป็นขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรพวกนี้นะคะซึ่งเป็นพืชที่หาง่ายและราคาถูกนะคะช่วยรักษาโรคต่างๆได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของกระเพราช่วยอะไรช่วย ขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะอย่างเช่นหอมแดงใช่ไหมเราคงเคยได้ยินถ้าเป็นหวัดคัดจมูกเอาหอมแดงมาไว้ใต้หมอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นความภาคภูมิใจนะคะในเรื่องของ เกียรติยศศักดิ์ศรีของความเป็นไทยเนาะนะคะ อันที่สามสามารถนำหลักธรรมคำสอนทางศาสนามาประยุกต์ใช้กับ วิถีชีวิตได้อย่างเหมาะสมนะคะก็คือหลักธรรมคำสอนของศาสนาในประเทศในประเทศไทยเราเนี่ยมีหลากหลายเชื้อชาติศาสนามากนะคะไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามนะคะในทุกๆศาสนาก็สอนให้ ทุกคนเป็นคนดีนะคะ อันที่สี่สร้างความสมดุลระหว่างคนในสังคมและธรรมชาติได้อย่างยั่งยืนนะคะ ภูมิปัญญาของไทย สิบสอง เดือนเนี่ยก็จะมีกิจกรรมมีประเพณีวัฒนธรรมใช่ไหมคะที่หลากหลายมากอย่างเช่นประเพณีลอยกระทง อ่าเพื่ออะไรเพื่อเป็นการขอขมาพระแม่พระแม่คงคาใช่ไหมคะที่เราใช้น้ำใช้อะไรไปอย่างเงี้ยอ่านะ อ่าวันสงกรานต์นะคะเพื่ออะไรเพื่อ ระลึกถึงพระคุณของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ วันพืชมงคลวันพืชมงคลอันนี้อาจารย์ก็จะมีตัวอย่างให้ในกรอบสีฟ้าเนาะวันพืชมงคลนะคะแน่นอนว่าพอเราได้ยินว่ามีพระราชพิธีพืชมงคลก็จะต้องได้ยินคำว่าพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญด้วยนะคะทั้งสองอย่างนี้เป็นอย่างไรแตกต่างกันอย่างไรอาจารย์ใส่ข้อมูลไว้ให้แล้วอ่านได้เลยนะ ข้อที่ห้าเขาบอกว่า เปลี่ยนแปลงปรับปรุงได้ตามยุคตามสมัยเลยนะคะเอ่ออย่างเช่น ในอดีตคนไทยเราสัญจรเดินทางยังไงเท้าใช่ไหมคะอ่าต่อมาก็พัฒนาเป็นใช้สัตว์เป็นยานพาหนะเนาะเป็นเกวียนบ้างอ่าเป็นพัฒนาเป็นรถจักรยานรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ณปัจจุบันนะคะ เรื่องของอดีตนอกจากเราเดินแล้วเนี่ยเราก็จะมีการสัญจรทางน้ำใช่ไหมคะก็ใช้เรือเนาะก็จะเป็นเรือพายใช่ไหมคะเรือพายโหใช้เวลานานมากใช่ไหมอ่าคนเราพอคิดค้นในเรื่องของเครื่องจักรวิวัฒนาการทั้งหลายก็นำเครื่องจักรมาติดเรือนะใส่ใบพัดใส่หางเสือเข้าไปมันก็ทำให้เรือเนี่ยแล่นได้เร็วขึ้นนะคะรู้จักการทำเกษตรแบบผสมผสานอย่างเมื่อกี้อาจารย์ยกตัวอย่างของโครงการพระราชดำริของรัชกาลที่เก้าเนาะในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง สามสิบ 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 และสิบใช่ไหมอ่ะพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะแบ่งเป็น สามสิบ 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 แล้วก็สิบ แบ่งเป็นอะไรบ้างอ่ะในรูปอาจารย์มีให้นะที่อยู่อาศัยแค่สิบนะคะที่เหลือก็จะมีอ่า ทำพืช พืชล้มลุกอ่าทำนาข้าวทำเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคต่อมาจะเป็นเรื่องของภูมิปัญญาไทยในแต่ละภาคนะบ้านเราก็จะมีภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคใต้นะคะ ที่หลักๆเลยที่เหมือนกันก็คือในเรื่องของบ้านเรือนอาคารศิลปะวัฒนธรรมไทยมีเอกลักษณ์มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในแต่ละภาคนะคะที่เพิ่มเติมมาอ่ะอย่างเช่นในเรื่องของภาคเหนือกับภาคอีสานเนี่ยก็จะเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์พูดผีปีศาจนะคะก็จะมีเชื่ออาจะมีความเชื่อในเรื่องนี้นะคะ อย่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมี เพิ่มขึ้นมาหน่อยที่โดดเด่นก็คือเพลงพื้นบ้านใช่ไหมอ่ะหมอลำนะหมอลำซิ่งนะปัจจุบันพัฒนาเป็นหมอลำซิ่งนะคะ ภาคกลางมีอะไรภาคกลาง ก็จะมีในส่วนใหญ่จะเป็นอาหารเนาะเรื่องของอาหารเรื่องของขนมหวานเนื่องจากว่าเมืองหลวงนะคะเมืองหลวงของประเทศไทยก็จะอยู่ภาคกลางฉะนั้นอาหารการกินก็จะมีเยอะมากและเป็นเอกลักษณ์นะคะ ตลอดจนช่างฝีมือทั้งหลาย นะคะถ้านักศึกษาเคยไปที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรเนาะก็จะมีนะคะช่างฝีมือช่างทอง ช่างเชื่อมช่างแกะสลักโอ้มีเยอะมากนะคะอันนี้ก็จะเป็นภาคกลางเนาะภาคใต้ภาคใต้จะโดดเด่นเรื่องอะไรเรื่องของ อาหารอาหารที่เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะเทศกาลกินเจกำเนิดมาจากไหนจากภาคใต้ค่ะภูเก็ตนะแล้วก็มีการใช้สมุนไพรนะคะในการใช้สมุนไพรในการรักษาอะไรเงี้ยนะคะก็จะเป็นโดดเด่นนะเรื่องของภาคใต้นะคะ อ่ะมาดูสไลด์สุดท้ายเป็นการบ้านนะคะ ให้นักศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับภูมิปัญญาไทยแต่ละภาคนะ แต่ให้คุณเลือกมาแค่ภาคเดียวยกตัวอย่างถ้านักศึกษาชอบศิลปวัฒนธรรมเอกลักษณ์เกี่ยวกับภาคใต้ นักศึกษาก็ทำแค่ภาคใต้ภาคเดียวนะคะหามาว่าเอกลักษณ์ของภาคใต้มีอะไรบ้างนะคะสิ่งที่โดดเด่นไม่ว่าจะเป็นศิลปวัฒนธรรมนะคะประติมากรรมอะไรทั้งหลายแหล่ที่เกี่ยวข้องนะคะเกี่ยวกับภาคใต้ทั้งหมดก็หามาแล้วเขียนมานะคะใครที่เขียนใส่สมุดนักศึกษา มีรูปนะปริ้นรูปแปะรูปลงในสมุดได้เลยนะหรือใครไม่สะดวกเขียนก็พิมพ์ก็ได้นะคะจะทำใส่กระดาษสมุดกระดาษรายงาน เอ สี่ หรืออะไรก็ได้เอาที่นักศึกษาสะดวกเลยนะคะ เสร็จแล้วพอหาข้อมูลเสร็จแล้วแต่ไอตัวข้อมูลที่คุณเขียนหรือปริ้นเนี่ยเก็บไว้นะคะเก็บไว้ส่งวันสอบปลายภาคเราจะสอบปลายภาคกันน่าจะประมาณวันที่ยี่สิบห้าเดือนหน้านะ ก็คือเดือนกรกฎาคมนะคะ เมื่อคุณเขียนข้อมูลเสร็จแล้วให้คุณทำเป็นคลิปวิดีโอ อ่ะคุณก็นั่งถ่ายเลย ว่าเออคุณ นำเสนอศิลปวัฒนธรรมของภาคอะไรมีเรื่องอะไรที่โดดเด่นภาคนี้มีความสำคัญอย่างไรอะไรเงี้ยข้อมูลที่คุณอยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังอยากจะนำเสนอคุณสามารถพูดได้หมดเลยนะคะคลิปวิดีโอนี้อาจารย์ไม่ได้กำหนดระยะเวลาแต่ ไม่ใช่ว่าสั้นมากสามสิบวิอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่เอานะคะเออ ให้คุณทำคลิปวิดีโอเสร็จแล้วส่งมาที่อีเมลอาจารย์นะอีเมลใส่ให้แล้วนะคะในหน้านี้เดี๋ยววัน อาทิตย์หน้าเราเจอกันนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะเจอกันอาทิตย์หน้าสวัสดีค่ะ